ก็ได้มาใช้ได้มาพบเจอชีวิตจริงแล้วก็รู้สึกสนุกนะคะในการทำงานแล้วก็ช่วงนี้ก็มีคนให้กำลังใจเยอะค่ะ มีแฟนคลับนะคะมาให้กำลังใจเยอะก็หายเหนื่อยค่ะ ก็ตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มทำซิงเกิลค่ะ ก็ยังมีแบบว่ายังมีงานเป็นคอนเสิร์ตค่ะ ได้เป็น guest ของคอนเสิร์ตพี่บี้ค่ะคอนเสิร์ตพี่ออฟปองศักดิ์แล้วก็คอนเสิร์ตของสี่โพธิ์ดำค่ะต้องยอมรับว่าปีเราค่อนข้างเหมือนกับพี่ๆเขาให้การสนับสนุนค่อนข้างมาก ปีอื่นหนูไม่ทราบว่าเป็นยังไง แต่ว่าปีเราก็คือเหมือนกับ พี่ๆเขาให้งานเราเยอะมากเลย แล้วก็เหมือนกับให้เราได้ลองทำงานดูก่อนที่จะทำจริง ๆ ค่ะ แต่ว่าซิงเกิลนี่ถ้ามีโอกาสก็ได้ทำแน่นอนค่ะ ก็ตื่นเต้นค่ะ ออกมาก็คือได้เข้าคอนเสิร์ตใหญ่มากๆเลยของตัวท็อปของประเทศไทยทั้งนั้นเลย ก็มีความเกรงบ้างแล้วก็ซ้อมหนักพอสมควรค่ะ อ๋อ ก็มีหนูค่ะ มีพี่พรีน มีพี่จัมโบ้พี่บิ๊กค่ะ แล้วก็งานของพี่ออฟปองศักดิ์จะมีพี่เจนนี่แล้วก็พี่น้ำพึ่งด้วย หนักมากค่ะ ก็คือไม่ได้พักเลย ไม่ได้ไปโรงเรียนมา2 อาทิตย์แล้วด้วยเพราะว่าติดงาน ก็มี นิดหน่อยค่ะมีบ้าง <laughs> แต่ก็ยังเห็นแบบผู้ใหญ่เขาพูดแซวๆเราว่าเราเป็นคนพูดไม่เก่งค่ะอยู่ในเวทีเขาก็เลยว่าเนี่ยจะต้องหางานละครเพื่อที่จะได้ฝึกการพูดไปด้วย แต่ไม่ทราบว่าจริงไหม <laughs> มีเรียนเพิ่มเติมค่ะ มีเรียนทุกอย่างเลยเรียนร้องเพลงเรียนเต้นเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะทางผู้ใหญ่เขาก็จะพาเดอะสตาร์ทุกคนเนี่ยไปเรียน ขอบคุณนะคะ และอีกใจหนึ่งคือเราก็รู้สึกภูมิใจ เพราะว่ามันเป็นเรื่องค่อนข้างแบบเป็นเรื่องจริงทั้งหมดเลยที่เราแบบถ่ายทอดออกไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณคนที่ให้กำลังใจแล้วก็ชื่นชมในตัวเราด้วยนะคะ ก็พอสมควรค่ะ ก็คือมีมาแบบสะสมมาเรื่อยๆตั้งแต่4 ขวบอะไรเงี้ยค่ะ คือหนูรู้สึกว่าแต่ละคนมีแนวเป็นของตัวเองค่ะ อย่างถ้าให้หนูไปร้องแบบพี่บิ๊กอย่างเงี้ยหนูก็ไม่สามารถที่จะทำได้ดีแบบพี่เขาแน่นอน ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือหนูก็ทำให้ที่ดีที่สุดของหนูและพี่เขาก็ทำดีที่สุดของพี่เขาแล้วค่ะ